ก็สวัสดีนะครับผมก็ชื่อสุบินเมืองจันทร์นะฮะเป็นศิลปินวาดรูปสีน้ำนะฮะโดยถนัดทางด้านสีน้ำนะฮะปกติก็จะสอนเด็กอยู่ที่บ้านศิลปะหาดใหญ่แล้วก็สอนพวกวาดรูปสีน้ำกับประชา คนทั่วไปด้วยนะครับที่ผมวาดนะฮะก็เกี่ยวกับบรรยากาศหรือวิถีชีวิตแต่ภาษาอังกฤษก็คือ Way of Life นะฮะก็คือจะนำเสนอเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนรอบลุ่มน้ำทะเลสาบเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยฮะการใช้ชีวิตของคนแถวเนี้ย พึ่งพาอาศัยกันโดยเกื้อหนุนกันแต่นี่มันสิ่งแวดล้อมมันจะเปลี่ยนไปฮะ ก็อาจเกิดจากการคมนาคมการใช้ชีวิตหรือว่าเทคโนโลยีเข้ามาชีวิตของคนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปการพบมาหาสู่กันก็เริ่มหายไป ชีวิตการดำรงชีวิตบ้านเรือนอาศัยก็จะเปลี่ยนแปลงไปก็คือผมอยากจะเห็นเรื่องราวเก่าๆอยากจะบันทึกไว้ในภาพคือก็เหมือนกับย้อนรอยไปว่าเก่าๆวิถีชีวิตของคนเนี่ยเป็นลักษณะนี้ก็พยายามหามุมมองที่แปลกๆหรือ เก่าๆมานำเสนอครับ นะคือที่มาที่ไปนะครับผมก็เป็นคนอยู่บริเวณลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาของเราอยู่แล้วนะฮะ ก็เกิดแรงบันดาลใจตั้งแต่เกิดมาก็อยู่แถว ใกล้ๆทะเลสาบก็เห็นวิถีชีวิตการดำรงชีวิตของคนแถวนั้นว่า ทำมาหากินเป็นอยู่ยังไงก็เกิดไอเดียตรงนี้ขึ้นมาคือเป็นแนวคิดที่อยากจะวาด งานชุดนี้ครับ ก็จะได้ตระเวนเก็บภาพตั้งแต่ ป่าเขาตั้งแต่พัทลุงสะเดาอะไรเงี้ยฮะก็คือเป็นแหล่งของต้นน้ำนะฮะเป็นน้ำที่ทะเลสาบ ก็หลังจากนั้นก็ต่อมาก็คือบริเวณ รอบๆทะเลสาบก็คือกลางน้ำ ก็ตั้งแต่รอบๆพัทลุงสงขลาจนถึงนครศรีธรรมราชก็วิถีชีวิตของชาวบ้านที่หากินอยู่รอบๆทะเลสาบมีอาชีพทำนาเกษตรกรรมเป็นหลักแล้วก็มีอาชีพทางด้านประมงนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็จะพวก ปลายน้ำก็ตั้งแต่ รอบๆข้างๆทะเลสาบบริเวณอ่าวไทยก็คือวิถีชีวิตของการประมงก็คืออุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องจากทะเลสาบก็คือ การหาปลาหรือก็ขนส่งสินค้าก็เรียกก็คือปลายน้ำพวกจะวาดภาพเกี่ยวกับเรือประมงการส่งสินค้าต่างๆนะฮะ ก็รวมกันเป็นคอนเซปต์ก็กลายเป็นคนลุ่มน้ำทะเลสาบนะครับ ก็คอนเซปต์ก็ที่มาที่ไปก็เป็นอย่างนี้ฮะคราวนี้ ที่จะแสดงนะครับผลงานทั้งหมดก็จะประมาณสัก50 ชิ้นนะฮะจะเป็นสีน้ำทั้งหมดแสดงที่หอศิลป์เทศบาลนครหาดใหญ่ ปกติที่นี่ก็จะหยุด เมื่อก่อนจะหยุดแต่ปีนี้ก็จะเปิดทุกวันนะฮะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะฮะก็หอศิลป์นครหาดใหญ่ก็จะมีกิจกรรม ทางด้านศิลปะนี่ทุกเดือนหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันไป ของผมนี่ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนนะฮะจนถึง 30 พฤศจิกา ตลอด1เดือนเต็มนะครับที่แสดงผลงานเนี่ยครับ
สวัสดีครับผมนายธวัชชัยจิรภาค ตำแหน่งผู้ช่วยนักวิชาการศึกษาประจำหอศิลป์นครหาดใหญ่เฉลิมพระเกียรตินะครับ หอศิลป์นครหาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติเนี่ยได้รับความ กรุณาจากท่านดร.ไพรพัฒโน ให้เป็นเวทีสำหรับการแสดงงานศิลปะสำหรับศิลปินทุกๆแขนงนะครับสืบต่อกันมาหลายๆนิทรรศการที่สอนให้ถึงการอนุรักษ์การรักษาธรรมชาติอย่างเช่นกลุ่มงานสีน้ำที่เราจะเปิดแสดงในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็พยายามสะท้อนให้เห็นถึงสังคมและวัฒนธรรมของคนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับว่ารูปแบบของการอนุรักษ์ลุ่มน้ำในรูปแบบเดิมๆเนี่ยเมื่อสังคมยังไม่เปลี่ยนไปยังเป็นสังคมแบบ บ้านเราอยู่นะครับความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างจะเยอะแต่ในสังคมปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีค่อนข้างจะสูงความเจริญ เริ่มเข้ามาในบ้านเราเยอะนะครับสภาพแวดล้อมธรรมชาติ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเริ่มหายไปเยอะแยะมากมายแต่ ถ้าท่านต้องการดูถึงความงาม ความอุดมสมบูรณ์ของลุ่มน้ำทะเลสาบถ่ายทอดโดยศิลปินสีน้ำโดยคุณสุบินเมืองจันทร์นะครับขอให้แวะชมเข้ามาดูได้ที่หอศิลป์นครหาดใหญ่เฉลิมพระเกียรติหอศิลป์นคร